มื้อนี้ก็มาฮอดคันที่ 3 นะพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับผม รอบนี้ก็สามคันนะครับ อยู่ที่อำเภอนะครับ บ้านไผ่นะครับผม จังหวัดขอนแก่นเฮา ว่าหั้นก็อยู่ที่ขอนแก่นคือกัน แต่ว่าเป็นอำเภอเมืองนะครับ
ไกลไหมพี่ ไกลไหม
ได้บ่ ได้บ่ เป็น 36 บ้านหยังคือแม่ นี่แหล้ว บ้านวังแตง โอ้ วังแสง <laughs> แม่ แม่ อย่าไปนอนอู่เด้อ เพิ่นนั่น เอาหยังบูทาไว้ว่างั้น <laughs> อู่ ผมเห็นแมงบงหยังบุอยู่
จะฟ้าวไปนอน
เดี๋ยวจะฟ้าวไปนอนเด้ออู่นั่น ครับ บ่ บ่ <laughs> วังแตนเด้
แสง แสง
โอ้ วังแสง โอ้ นะครับ 36 แรง คันที่ 3 นะครับผม เสร็จแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็สิขึ้นของไว้ ถ้าบ่ทันก็สิมื้อเช้า แต่ว่าก็สิขึ้นไว้แล้วครับผม บ่ ขึ้นไว้ มันบ่ทันได้ปิดอู่ดอก ทุ่มหนึ่งอยู่ เป็นของจอห์นเดียร์นะครับผม ของคูเมือง คันเดียวแล้วฟ้าวกลับมาขึ้นของอีกสามคันที่ขึ้นไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บ่อพลอย จอมบึง แล้วก็บ้านไร่นะครับผม อุทัยธานีนะครับผม อันนี้สั่งแต่เดือนที่แล้วบ่ พ่อแม่นบ่ เดือน
เดือนใดล่ะ
มกรา สั่งมกราครับ
แล้วมาอ้อยแล้ว
ครับผม อ้อยแล้วครับ
แล้วหมู่บ้านนี่
เออ นั่นแหละ ดีเลย เอาไปจอดเบิ่งพ่อประเทศนี้เฮา เอาไปแต่ยกมันรับจ้างได้ดอกนะครับ โอ้ อันเดียวก็ได้ละแม่ อันเดียว ครับ นะครับ งามๆ พี่น้อง โอเค พี่น้องเนาะ จังเบิ่งกันนะครับ นะครับผม กำลังลองระบบน้ำมันนะครับ คันที่ 3 พี่น้อง L3608 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับ ใบดันปกตินะครับ ตัวนี้มันเป็นรถบ่มีใบดันมาก่อนนะครับผม มันเป็นใบดันนอกนะครับ เฮ็ดจากอู่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวรถโหลดมาเลยนะครับ มีแต่เครื่องมากับล้อนะครับ ที่บ่มีใบดงใบดันมาก่อนนะครับ ที่นี่เพิ่นไปซื้อรถมือสองมานะครับ เขาเอาไปแต่งจากอู่ข้างนอกนะครับพี่น้องเด้อ สังเกตได้แผ่นเหล็กมันสิบ่ถึงกันนะครับ ปกติถ้าเป็นของคูโบต้า แผ่นเหล็กมันสิฮอดกันนะครับเด้อ อันนี้เป็นรถมือสองนะครับ อาจสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยหนึ่งอยู่นะครับ ยกสูงครับ เอามายกอ้อยยกมันได้สบายนะครับ เอาลงมา แล้วก็มื้ออื่นได้พ้อกันอยู่คูเมืองครับ บุรีรัมย์ต่อเลยครับ จอห์นเดียร์ 50 นะครับ เสร็จแล้วกลับมาจากคูเมืองก็สิไปกาญจนบุรีนะครับ ไปอำเภอบ่อพลอย M95 แล้วก็อำเภอจอมบึงนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็สิไล่ติดจากอำเภอบ้านไร่นะครับ ฟอร์ดนะครับ อุทัยธานีขึ้นไปหาบ่อพลอย 95 นะครับ แล้วก็สิไปอำเภอจอมบึงต่อ L550 นะครับ สามคัน แล้วก็สิแล่นกลับบ้านทางอยุธยานะครับ อยุธยาแถวไอ้นี่แหละ แถวนครปฐมนะครับผม วันที่ 6 น่าจะแล้วสามคันนั่นอยู่นะครับ เสร็จแล้ววันนี้อาจจะมาติดคลิปกับปากตักนะครับ อยู่อู่อีกพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นแม่สายต่อเลยนะครับ มันแม่สายแม่สวย อุ้ย นะครับ ยกบ่ต่ำกว่า 5 เมตรนะครับผมตัวนี้ เลยรถหกล้อแล้วสบายนะครับ ยกอ้อยยกมันได้เบิดนะครับ ตัวนี้ โอเคพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่คูเมืองกันต่อนะครับ มื้ออื่นนะครับ ยามแลงจะได้ขึ้นของกันต่ออีกนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับ